น้ำฝน happy พี่อาร์มหวานสม่ำเสมอส่งไลน์รักปลุกยามเช้าและก่อนนอน ขยันเติม OT love ไม่ขาดสำหรับ คู่หวานสายมุ้งมิ้งน้ำฝนพัชรินทร์ 4 วสุภิรมย์กับอาร์มพิพัฒน์วิทยาปัญญานนท์ หลังจากเปิดตัวแคปชั่นไอจีหวานรัวๆไม่หยุดยิ่งหนุ่มอาร์มติดแฮชแท็กหยอดคำหวานหวานว่าเบลอว่ารักแถบ แบบว่ารักเธอทำเอาคนโสดแอบสำลักความหวานเจอน้ำฝนเลยต้องถามช่วงนี้ความรักหวานมากตัวติดกันมาก น้ำฝนเผยว่าจริงๆตัวไม่ได้ติดกันขนาดนั้นแต่อาจจะชีวิตปกติไม่ได้ถ่ายรูปกันตลอดเวลา ฉะนั้นไม่ได้ติดโพสต์ทุกอย่างในชีวิตแต่เหมือนกับเวลาที่โพสต์ส่วนใหญ่จะอยู่กับพี่อาร์มกินข้าว คนเลยเห็นแต่มุมนี้มากกว่าเหมือนได้เจอกันทุกวันไม่ทุกวันแต่ก็เกือบพยายามหาเวลาเจอกัน อาทิตย์หนึ่งก็เจอกัน 3-4 วันคนภายนอกมองฝนกับอาร์มเป็นคู่รักคู่หวานมากดีใจค่ะ เป็นความหวานสม่ำเสมอไม่เคยเปลี่ยนแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว กลัวอนาคตหากวันหนึ่งพี่อาร์มหยุดหวานเราจะรับไม่ได้อาจจะไม่ได้ความหวานแต่เป็นพฤติกรรม เป็นสิ่งที่เขาทำประจำอยู่แล้วกลายเป็นสิ่งดีๆที่เราได้รับทานข้าวด้วยกันโทรมาหากันไลน์หากัน3เวลาหลังอาหารเกินแค่หัวเราะทุกเช้าจะต้องไลน์มา morning พี่อาร์มเป็นนาฬิกาปลุกให้ฝนเหรอ เขาแค่ส่งมาทักทายตื่นมาจะเห็นข้อความจากเขาทุกเช้าสดชื่นดีเขาทำสม่ำเสมอ จะส่งมาตอน 5:30 เพราะพี่อาร์มตื่น 5:20 งานเขาต้องไปถึงช่อง 3 ก่อน 7 โมง พอพี่อาร์มตื่นปุ๊บก็จะไลน์มาบอกตื่นมาเจอข้อความทางไลน์ทุกวัน happy รู้สึกเขาสม่ำเสมอ ตอนแรกไม่รู้ว่าจะทุกวันและเป็นประจำขนาดนี้เขาเป็นแบบนี้มาปีหนึ่งแล้วทุกคนเห็นคู่ฝนพี่อาร์มหวานมาก จะลุ้นและเชียร์ให้แต่งเดินไปไหนทุกคนจะถามเหมือนกันเมื่อไหร่จะแต่งฝนรู้สึกว่าทุกคนถามด้วยความรัก ด้วยความเอ็นดูที่เห็นเรามีความสุขไม่ได้รู้สึกอึดอัดเพราะคำถามมันแฝงความสุขเอาไว้ กลายเป็นความรู้สึกที่ดีมากกว่าก่อนนอนพี่อาร์มก็ยังมา good night มี good night แต่บางคืนฝนก็สลบไปก่อน หัวเราะเห็นหวานหวานกันขนาดนี้ตั้งแต่คบกันมีมุมงอนกันบ้างไหมไม่มีเลยอาจจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ด้วยความที่พี่อาร์มใจเย็นด้วยมั้งทำให้เราไม่รู้จะพุ่งปรี๊ดไปไหนเวลาอาร์มลงแคปชั่นหวานตลอด เขาเป็นคนมีไอเดียเรื่องนี้การใช้คำซึ่งเวลาเราอ่านก็เอ้ยก็ยิ้มแหละ แต่ความรู้สึกส่วนตัวเราก็ไม่คิดว่าหวานนะเขาน่ารักแบบนี้สม่ำเสมอมีความสุข ตอนเช้าบางที morning ครับวันดีๆของเราแค่ตื่นมาได้อ่านได้ยิ้มแค่นี้มีความสุขแล้ว